เดี๋ยวมันไม่หอมพริกแห้ง ให้มันหอมพริกแห้งนิดนึง ของเพื่อนนะเอาเผ็ดพอดีพอใช่ไหม
ส้มตำปลาร้าต่อนอื้อหือ
<laughs>
นี่ทำเองเหรอครับ
ปรุงใหม่ค่ะปรุงใหม่เอามาปรุงใหม่ซื้อเขา
ปรุงใหม่เหรอ อืม
แล้วมาปรุงใหม่
น่ากินมากร้านนี้
เดินทั่วตลาดหรือยัง
เดินแล้ว
เดิน
มัน ตลาดไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ
<laughs> 40นะคะเจ๊
ตลาดราตรีนะ
ใช่ค่ะตลาดราตรีมีทุกวัน
ราตรีนี่มีทุกวันเลย
ใช่ค่ะมีทุกวันนะคะ
ตลาดแลง
ตลาดเย็นจะเริ่มตั้งแต่4 โมงเย็น
4 โมงเย็นตลาดเย็น
จนถึง2 ทุ่มครึ่ง
อ๋อ2 ทุ่มครึ่งเองเนาะ
2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มค่ะใช่ใช่
คนเดินเร็วเนาะ อืม นี่อันนี้ตำอะไรเอ่ย
คนเดินเร็ว อันนี้ตำป่านะคะ
ตำป่าอีกแล้ว
ตำอะไรจ้าสาวๆสั่งนะคะ
ตำป่านี่50เหรอ
40ค่ะพี่
อ๋อ40 บาทเอง
ใช่ค่ะ
ตำป่า40 บาท
ค่ะ
ตำป่ากับตำมั่วแบบเดียวกันไหม
ไม่ค่ะตำมั่วจะใส่ส้มผักนะคะ
อ๋อตำมั่วใส่ส้มผัก
จ้าเอาเผ็ดเอาเผ็ดไหม เผ็ดเนาะจ้าจ้า
มีสูตรพริกสดพริกแห้งนะ นี่มะละกอสับ
ตักเองนะไม่ขูด
มะละกอสับอย่างดีเลยไม่ขูดสับเอา
ตำลาวเผ็ดไหมเอ่ยพี่เผ็ดนะคะจ้าขอบคุณค่ะ
ตำราวตำราว
เผ็ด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 เลย
โอ้มาดูที่เผ็ดๆเลยเป็นยังไง โอ้โห
เผ็ดมาก ตำลาวเผ็ดเผ็ด
ครับ นี่ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
ร้านมาตำค่ะดูเมนู
ร้านมาตำ
ใช่
ร้านมาตำ มุกดาหาร
ตลาดราตรีนะคะ
ตลาดราตรี โอ้เผ็ดจริงๆด้วยนี่
เผ็ดมากค่ะเผ็ดเลยแหละ
โอ้โห
อย่างเดียวเหรอจ๊ะเพิ่มอะไรอีกไหมจ๊ะ ตำลาวอย่างเดียวเนาะ
ฟาดพริก <laughs>
ไข่นะคะไข่หน่อยนะคะพี่เป็น
โอ้โหแม่เจ้า
เผ็ดจริงๆ
ไม่ ตอนนี้เอาอันนี้ออก
อ่ะ
โอ้โห
ได้ไหม
เผ็ดจริงๆยืนอยู่นี่ยังเผ็ดแทนเลย กินไหวเหรอ <laughs>
เขากินเผ็ดเนาะ
ชอบกินเผ็ด
แม่
ๆโอ้ทำไมเผ็ดไม่แซ่บ
ชอบกินเผ็ด
โอ้โห แดง นี่ผมชอบปลาร้านี่แหละเนี่ย
ผมชอบตอนมัน <laughs> แกประทับใจตอนนะเนี่ย
ปลาร้าต่อนปลาร้าต่อน
เอาอะไรเพิ่มจ้าคุณนาย เลย เอารวมกันได้ไหม ได้ไข่ข้าวนะมีขีดเมจิกน้ำเงินนะ
ร้านมาตำนะนี่ร้านมาตำ
ไข่ลูกไม่มีขีดจ้ะ
ตำปูนาตำลาวตำซั่ว
5 บาท รวมกันเลย
ตำน้ำปลาร้าตำปูปลาร้าตำแตง ตำข้าวโพดไข่เค็มนะมาหมดเลยนะฮะ นี่ ไข่ล้างลัง ไข่ทรงเครื่องนะ เยอะมาก นี่มะละกอ
ตำใส่ไหม ใช่ โอเค
อันนี้ตำอะไรครับ
ตำป่าเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าใส่แคบหมูด้วย15 บาทค่ะเต้นมาใส่ถุงให้แม่หน่อยครับลูกขอบคุณแพ็คนึงจ้ะ10 บาทเหรอยังไม่ได้กรอกเลยคุณนายแป๊บนึง จะเพิ่มเข้าไปบ่มันจะไม่อืด ต้องแยกสิ เดี๋ยว <laughs> ไม่ใส่ไม่ใส่ กลัวแต่หลงใส่ตอนให้เนาะ ใส่ทุกอย่างแป๊บนึงจ้ะแป๊บนึง อันนี้ใส่แค่หมูด้วยนะคะ ใช่ชิมไหม ชิมอยู่บ่ ฮะ ของพี่เอาใครบอกคะน่ะเอาใครเนาะ อันไหน10 บาทพัดมีนะ10 บาทจ้ะ ได้ค่ะพัดมีอย่างเดียวลูก3 ถุงจ้ะ
แม่ค้าขยันพูดเพราะนะฮะนี่ เรียกลูกค้าเก่งนะฮะ
พัดมี3 ถุง ของเพื่อนเอาเขาปุ้นแยกอีก10 บาทใช่ไหมใช่กับอะไรอีกพอยังแค่นั้นขายเท่าไหร่ ขาย20เนาะ มี ถาดโฟมกับซ่อมมีให้ เอาเลยเนาะ สวัสดีค่ะ
ตำลาวกุ้งสดค่ะไม่เผ็ดเอาแซ่บแซ่บ
โอเคพี่เป็นเอากุ้งสดให้แม่ด้วยลูก ได้ได้ได้ค่ะ ไม่เผ็ดเปรี้ยวๆเนาะ คุณแม่ง่วงนอน
โอ้ยพ่อตัวเองไม่ง่วง
ได้ค่ะได้เดี๋ยวตำไว้ให้เลยจ้ะ Yes yes ได้ค่ะได้ค่ะ ของคนสวยเพิ่มอะไรอีกไหมคะ อย่างเดียวใช่ไหม ซ่อมกี่อัน ซ่อมสองโฟมอันหนึ่งเนาะ40 บาทจ้ะ ต่อไปตำกุ้งสดนะจ๊ะ อันนั้น15ค่ะ เอาด้วยเลยเนาะ มามามา
ผู้บังวันนี้ของเรา
มาพี่ พี่ว่างใส่กระไดว่างโหลด ว่างโหลดค่ะว่างโหลด อันนี้จะเป็นตำกุ้งสดเปรี้ยวๆนะคะ
อืม น่ากินครับ
กุ้งไซส์ใสนะวันนี้นะ คือดีค่ะคุณนาย เลือกเลยนะจ๊ะเลือกเลย ไม่กินเหรอ กินอย่างอื่นไหม ขอบคุณเนาะ จะอะไรอีกคะพอยัง แค่หมูไม่เอาเหรอลูก
น่ากินมากครับร้านนี้ฮะ
60เป็น 75 จ้า
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ ส้มตำยั่วๆกันเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ได้ถุงยัง ไข่ข้าวขีดในสีน้ำเงินค่ะเหมือนเดิม ไข่ลูกไม่มีขีดจ้ะ พอแล้วบอก จ้ะ ได้ค่ะ เจ๊วันนี้เอาเผ็ดไหม ได้ค่ะได้ค่ะวัยรุ่นสั่งใช่ไหมคะ จ้ะของเพื่อนมีนอันนี้เนาะ60